คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย เหมือนกับเป็นเมนตลอดเวลาเลยนะครับ อารมณ์เนี่ยขึ้นขึ้นลงลง เราค้นพบว่าชาววันศุกร์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมาก ถ้าเกิดว่ามีความรัก หรือว่ามีความมั่นคงกับเรื่องความรักเมื่อไหร่นะครับ ชีวิตทุกอย่างเนี่ยดีหมดทุกเรื่องเลย ชาววันศุกร์เนี่ยพอไม่มีความรักเนี่ยประชดชีวิต ทำอะไรเนี่ยครึ่งครึ่งกลางๆ ไปทำงานที่ไหนไปอยู่ที่ไหนคาดหวังก่อนตลอดเลยว่า จะต้องเจอแฟนจะต้องมีความรักในที่ที่แห่งนั้น ชาววันศุกร์เนี่ยถ้ามีความรักเมื่อไหร่ แต่งงานเมื่อไหร่มีความมั่นคงความรักเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเสริมทำให้จิตใจของคุณเนี่ยมีความมั่นคง ทำให้มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานหาเงินดี แต่ถ้าชาววันศุกร์เนี่ยขาดความรักเมื่อไหร่นะครับ แล้วคุณโฟกัสความรักก่อนนะ ทุกข์มากทำอะไรก็ไม่สุด ทำอะไรก็ไม่ไหวท้อแท้ห่อเหี่ยว นี่คือชาววันศุกร์ เพราะอะไรครับเพราะชาววันศุกร์เนี่ยมีความเป็นธาตุน้ำและธาตุลมเยอะกว่าคนเกิดวันอื่น ธาตุน้ำธาตุลมเนี่ยมันคือเรื่องของความอ่อนไหวทางอารมณ์ ซึ่งชาววันศุกร์ยืนหนึ่งเรื่องนี้เลย ทำให้ชาววันศุกร์เนี่ยอ่อนไหวง่าย ช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวปุ๊บเนี่ยเศร้าทันทีเลยเข้าโหมด depressive เลย เข้าโหมดแบบ ซึมเศร้าทันที ชาววันศุกร์เนี่ยมีเสน่ห์นะครับเข้าหาคนได้มีเสน่ห์ ยิ้มแย้มแจ่มใสมองคนออกเข้าหาคนเป็น พูดจาไพเราะพูดจาดี แต่เวลาที่ ถูกใจใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยมักไม่สมหวัง เพราะการที่เราแบบคาดหวังไว้ด้วยแหละ บวกกับพลังแห่งการจินตนาการแล้วก็พลังแห่งการมโนเก่ง ก็เลยทำให้เวลาที่เราพบคนที่เราถูกใจ หรือเขาแสดงท่าทีถูกใจเราเนี่ยเราก็จะมโนไปก่อนแล้วว่าเขารักฉันหรือเปล่านะเขาชอบฉันไหมจนเราพยายามเกินไปสุดท้ายกินแห้วนะครับ ชาววันศุกร์เนี่ยถ้าได้ตัดใครอ่ะตัดทันทีครับไม่ ไม่ใช้เวลาในการตัดเยอะถ้าอยากตัดใครตัดเลยถ้าชอบใครก็จะพูดตรงๆเลย แสดงท่าทีให้เขารู้ว่าฉันชอบคุณนะ แต่ถ้าคุณเมินฉันก็พร้อมตัดครับไม่ใช่เป็นคนไม่ได้เป็นคนที่ชอบเสียเวลากับการง้อหรือการตื้อใครนานๆนี่คือชาววันศุกร์ ชาววันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่คิด create งานดีหัวสร้างสรรค์มีความเป็นศิลปินมีความติสของตัวเองนะฮะชาววันศุกร์ถ้าคุณจะเอาดีกับชาววันศุกร์นะครับให้มันเน้นเป็นเรื่องของของความศิลปะของศิลปะการออกแบบสร้างสรรค์ create ดีมาก นี่คือชาววันศุกร์ครับ